เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับผมนะก็ตัวละคร The Artist ได้เข้าเซิร์ฟหลักมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มี skin ที่สุดแสนจะอลังการงานสร้าง นะครับผมอย่างเท่เลยนะครับ นะก็ประมาณนี้เลย ชื่อ skin ว่าความเพ้อฝันฤดูหนาวนะครับ อืมหือคุมโทนสีขาวมาเลยนะแล้วก็มี เอ่อแท่งน้ำแข็งแทงมาที่ตัวด้วยนะครับคล้ายๆกับลินเลยนะลินจะเป็นดาบใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้มีแค่ตัวนี้นะครับจะมีลินแล้วก็โกดเฟสด้วย นะ ก็เออนี่เป็นไง อืมขยันขายจริงๆนะ skin มึงเนี่ยไอ้แว่น แต่หน้ากากเดิมไหมนะไม่เปลี่ยนหน้ากากหน่อยหรอ <laughs> อันนี้ขายของเดิมนะหน้ากากเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ <laughs> ผมมีเอาวะ หัวหน้ากากคล้ายๆ หัวหน้ากากเหมือนเดิมเลยนะอืมไม่เปลี่ยนเลยนะเอ้ยใส่นี้น่าจะดูดีกว่าแฮะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวลง YouTube ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเซ็นเซอร์เดี๋ยวฝากคนตัดเซ็นเซอร์ข้างหลังด้วยนะครับ ไม่รู้ <laughs> ผ้าแม่งบางเหลือเกิน <laughs> ผ้าแม่งบางจัดเลย นะครับเหมือนลายงูเลยพญานางพญางูขาวนะเนี่ยเหมือนเกล็ดงูเลยเห็นปะผ้ามันอะ ลินเหมือนจะปรับมาใหม่มันจะ ผมไม่แน่ใจเป็นที่ skin นี้หรือเปล่านะหรือว่าเป็นทุกเป็นทุกตัวนะครับเวลา fade ผม fade แล้วผมผมดูตัวเองตอนผมเล่นจบอะคือตัวมันยืนแข็งทื่อเลยนะครับผมก็ไม่ขยับตัวไม่กระดิกเลยนะครับอาจจะยืนหลอก fade ไม่ได้แล้วหรือเปล่าอาจจะปรับนานแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับตั้งแต่มันโดน nerf นะโอเคก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมละกันนะครับน่าจะเล่นเป็นตัว The Artist นะ นะครับเพราะว่าตัวใหม่มาก็เอาซะหน่อย อ่ะอืมเดี๋ยวคนดูน้อย perk ชุดใหม่เนี่ย perk perk ล่างกับ perk ขวาแบงค์ meta เลยตอนเนี้ย จริง meta เลยเนี่ย perk ล่างกับ perk ขวา ใส่ไปเลยโหดแน่นอน รับประกันความโหดว่าโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียปลากระป๋อง เฮียไม่โดนอีกไอสัตว์ โอเค มึงพับไม้อย่างนี้โดนกูโอเค โอเคโดนกู ปั่นสองตอนนั้นหนึ่งคนนะ เนี่ยมันมีวิธีแล้วเขารู้วิธีรับมือกันหมดแล้ว วิ่งฉีกวิ่งฉีก เขารู้วิธีรับมือตัวนี้กันหมดแล้วครับมันวิ่งฉีกอย่างเดียวอะวิ่งฉีกถ้าเกิดมีไม้ต่อก็เล่นได้ไม่มีไม้ต่อก็ล้ม วิธีรับมือมันง่ายนิดเดียว ไม่มีคนปั่นน่าจะบ้านใต้ดินครับไม่ก็กลางแมป เครื่องนั้นก็แต่เครื่องนั้นปั่นได้คนเดียวอะเราขึ้นไปเช็คไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> กูตัวเดินไม่ใช่เนิร์ดมึงโลกเกิน <laughs> กูตัวเดินไงอืม อ่ะแล้วมันก็กลับไปตรงที่มันไม่มีไม้อะนะ บีบครับบีบบีบ อะไร พี่เอมี่ขอบคุณซับเดือนที่เจ็ดด้วยครับผมขอบคุณครับเนี่ยแบงค์ perk ล่างกับ perk ขวาคือแม่งยังไงก็ต้องใส่อ่ะคือดีมากอ่ะคือ the best จริงๆผมควรจะเฝ้านะเพราะว่ามันตายแล้วครับแต่ว่าเกมนี้เขาปรับไม่ไหวเราก็ไม่ต้องเฝ้าครับ อืม เกมนี้เขาไม่ได้ปัดแบบนรกแตกขนาดนั้นอะ เริ่มจากนรกแตกแล้ว โอ้โหยัดเคไม่ได้แคมแป๊บเดียวพวกมึงก็เกิน อ๋อเขาไม่นี่แน่เลยครับเขาไม่แกะโทเทมครับ อืม เขาไม่แกะโทเทมครับนี่เขายังไม่แกะโทเทมกันเลยนะคนที่โดนแขวนไปอ่ะ เพิ่งแกะ เอาอันนี้ก่อนเหรออันนี้ตายละ ยังไม่ได้แกะครับติดสถานะไม่รู้ตัวแน่นอนคนเนี้ย เดี๋ยวนะ ว่าแต่มันรู้ได้ไงว่ากูเดินมาวะ มันยังไม่ได้แกะเลยนี่โทเทม หรือว่าไอ้คนนั้นอันที่แกะคือเพื่อนมันแกะให้ จริงๆ item อย่างเงี้ยแม่งไม่ควรจะมีในเกมเลยเฮียไอที่มัน ยื้อได้ทีนึงอย่างเงี้ยแค่ตายยากแทงหลังโบโลนี่แม่งก็ ผีแม่งก็เล่นไม่ได้แล้วไอสัตว์ ยื้อได้ทีหนึ่ง ยื้อได้ทีหนึ่งยื้อได้ทีหนึ่งยื้อได้ทีหนึ่งแม่งก็โคตร โอ พี แล้วไอสัตว์ อะไร ที่จุดโทเทมก็อยู่ใต้ดินอีก คือถ้าเราเรารู้ว่าเราจะเจอตี้อย่างนี้นะผมอยากอยากเปลี่ยนตัวเป็น Nurse มากเลย ถ้าเกิดมาสามารถแบบรู้ได้อะแต่เดี๋ยวนี้แม่งกดเข้าไปในห้องแม่งเปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับ ตายยากได้อีกที มีคนปั่นอยู่ข้างล่างครับ ถอนเสาไปแล้วด้วย สุดยอด perk กูคิดถึงพ็อปไนท์เมื่อคืนเลย แม่งเอ้ย โอ้นะและไอ้เสาไอ้พวกเสาพวกนี้มันชอบเกิดติดกันด้วยนะ มีใครสังเกตไหมจริงจริงๆมันควรจะแบบเกิดแบบแยกๆกันหน่อยป่ะจะได้แบบ เลือกได้อ่ะ โอ้โหเชี่ยแฮกแบบสัสๆตอนนี้ อ้าวแล้วหายไปไหนวะ เอาตู้ ไอ้เหี้ยนี่คือท่อเกิดต่อหน้ากูหลายเกมแล้วนะ จริงๆท่อเกิดต่อหน้าผมหลายเกมมากๆเลยนะเนี่ย สวัสดีเต้นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะสวัสดี <laughs> แล้วคือคือจะบอกว่าผมโชคดีหรือเซอร์โชคร้ายวะ
มันมาด้วยอ่ะ
ทุกคน เซอร์มันวิ่งเลยไปนิดนึงอ่ะ อืมจะบอกว่าเซอร์โชคร้ายก็ได้นะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
โอเคครับ